เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะครับผม วันนี้ก็จะมาสรุปกาชากลางเดือนกันยายนปี 2567 นะครับเนาะ ก็ตู้นี้ไม่มีอะไรมากนะ แถม ก็ ไม่แปลกเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามัน พันปีติดต่อกันมาแล้ว 3 ตู้เนาะ มันจะต้องพักเบรกกันบ้างนะ ก็คือเป็นตู้ ไม่ limit นะหลังลุงนะก็คือ ตู้นี้เนาะ มันมาแล้วแหละจริงอะ่ะมาประมาณมันตั้งแต่ที่13แล้ว3วันแล้วเนาะผมก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะที่ ความล่าช้าของคลิปเนาะเนื่องจากผมติดงานเนาะเล็กน้อยนะ ก็เลยมีโอกาสได้มาทำวันนี้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าตรงนี้จะมาในวันที่19เดือนนี้เนาะเวลาบ่าย 2 โมงเช่นเคยนะพร้อมกับอีเวนต์ใหม่ด้วยเนาะ ตู้นี้อ่ะถ้าใครมองเผินๆรู้สึกว่าเหมือนจะเก่งใช่ไหมแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะว่า ด้วยจากการที่ผมดูครั้งแรกแล้ว นะ ก็ ผมรู้สึกได้เลยว่าไอ้3ตัวนี้จะเป็นบอสใหม่ในอนาคตของหอใหม่อย่างแน่นอนนะผมคิดสภาพแล้วนะเนื่องจากหอไอ้ตรงเนี้ยคือมันหมดแล้วเนาะ หอ150ชั้นนะก็คือสุดแล้วนะครับสำหรับ หอนี้เนาะ มี150ชั้นนะ ส่วนใครที่ยังไม่ผ่านก็รีบไปผ่านกันด้วยนะผมของโคตรดีนะทุกครั้งเลยถ้าใครเล่น5ด่าน5ด่านทุกครั้งก็จะรู้สึกว่ามันทำไมของมันเฉยๆจังแต่ว่าถ้าใครมาเล่นรวดเดียวได้หมดนี่ก็คือแบบโอ้โหรวยมากเลยนะ ได้ทรัพยากรไปใช้กันแบบรวยๆนะ ตั๋วอีกหลายสิบใบนะแล้วก็มีเพชรด้วยแทรกแล้วในระหว่างทางเนาะแล้วก็มีไอเหรียญสีฟ้านี่เยอะมากนะเหรียญของหอคอยเนาะ ก็ตันแล้วนะครับผมถึงชั้นที่150นะถึงชั้นบนสุดเนี่ยเป็น OS เนาะที่ใครยังไม่มีก็ไปเปิดหากันได้ตอนนี้ตู้ก็ยังเหลืออยู่นะ ใครที่ยังไม่ผ่าน stage นี้เนาะ150 stage นี้ได้ใช้แน่นอนครับผม OS เนาะ ก็หอใหม่ในอนาคตก็ใกล้จะมาแล้วเนาะคิดว่านะ แต่ส่วนช่วงนี้เรามาพูดถึงช่วงนี้กันดีกว่าเนาะอาจจะ เรียกได้เลยว่าเป็น Dead Week ไปเลยก็ได้นะประมาณ 1-2 อาทิตย์ได้นะครับผมตู้นี้เนาะ เหมือนแอดมินในกลุ่ม Facebook ถ้าใครได้เข้าไปตามนะเขาก็จะบ่นอยู่ว่าถ้าใครจะมารีหาอะไรช่วงนี้ จนถึงสิ้นปีเลยนะผมมันจะเงียบเหงามากนะ <laughs> ก็ถ้า เขาจะคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่นะผมแต่ว่าใครที่จะมารีตอนนี้ผมก็เห็นด้วยกับเขานะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆเนาะก็ข้ามไปรอสิ้นปีเลยก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าเล่นๆไปเถอะผมว่า รอลุ้นตู้เอาเผื่อมันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ ตุลาอย่างเงี้ยพฤศจิกาอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับผมมันก็อาจจะไม่ได้เงียบตลอดเนาะ แต่พฤศจิกานี่อาจจะเงียบหน่อยนะเพราะไม่มีอะไรเนาะ ว่าไปนั่นนะ ส่วนอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตไปนะแต่ถ้าใครจะมาเล่นช่วงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะมันไม่มีอะไรจริงๆเนาะ เรามาดู3ตัวละครนี้กันดีกว่านะ <laughs> เราจะไม่ได้พูดถึง3ท่านนี้เลยนะสำหรับยามาโมโตะเกนริวไซฟ้าอุโนะฮานะเรสึแล้วก็อุคิทาเกะจูชิโร่นะ3ตัวละครนี้นะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะกับ นายเฉียง นะฮะ ถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปดูอนิเมะสงครามเลือดพันปีภาคที่1ตอนที่6นะครับผมเนาะ สกอร์สุดท้ายเลยนะผมล้อเขาอยู่ประจำนะสำหรับท่านนี้นะผมยามาโมโตะเฉียงริวไซนั่นเองนะ ใครแฟนคลับก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมเนาะ เวอร์ชัน Brave นะBrave version นะเหมือนจะเอาไว้ลงตู้ Brave Selection ในอนาคตแน่นอนนะสำหรับท่านนี้นะปู่ยามะของเราเนาะ ปู่ยามะนะเป็นสาย ตีปกตินะผมระยะประชิดเนาะเป็นผู้สังหาร เผ่ามนุษย์แล้วก็มีลิงก์เป็น ตีปกติแรงขึ้นเมื่อเลือดเต็มเนาะ 40% นะผม โอเคนะ ก็ดูแค่นี้ก็รู้สึกแปลกๆแล้วใช่ไหมนะ ส่วน skill ติดตัวก็ มีกระพริบตาบวก1ตีปกติไกลขึ้น 20% แล้วก็มีการเบรก แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อสังหารศัตรูนะผมฆ่าครบ10ตัวตีปกติแรงขึ้น 10% นะก็เอาง่ายๆคือถ้าฆ่าครบ ทุกๆ10ตัวจนถึง40นะผมจะได้ทีละ10 10ไปเรื่อยๆจนค่าตัวที่40จะได้เป็น20เนาะ รวมกันทั้งหมดนี้ก็จะได้ประมาณ 50% นะครับเนาะ ถ้าฆ่าครบ40ตัวได้แน่นอนนะผม 50% นะ ส่วนอาบิก็จะมี ตีปกติแรงขึ้นอีก 40% skill แรงขึ้น 30% มี super armor นะตีและไม่ถอยเนาะ แล้วก็เริ่มต้น barrier เมื่อเริ่ม turn 10 หน่วยนะตั้งแต่เริ่มเลยนะผมคล้ายๆจูฮาบัสสีส้มตัวแรกเนาะ กันช็อต 100% แล้วก็ ลด damage กับ เผ่าศัตรูลง 20% เนาะเมื่อเจอเผ่าศัตรูนะ เผ่าฮิวมนุษย์สิเผ่าศัตรูเลยล่ะเผ่า human เนาะเป็นเผ่ามนุษย์เนาะถ้าเจอมนุษย์ก็ลด damage ลงอีก 20% แล้วก็ลด damage ตัวเองอีก 16% นะผม แล้วก็ในกิลนะผม Killer Effect 50% เนาะ Killer Effect ธรรมดา 30% melee ปกติ 40% แล้วก็ในกิลอีก 30% ฮิตการโจมตีปกติบวก1แล้วก็บวก2ในกิลนะครับผมตัวนี้ง่ายๆนะเป็นตัวตีกิลนะครับผม โอเค ถ้ามองดูจากในนี้ ไม่ค่อยรู้สึกแปลกใช่ไหมในอาบิอะไรเงี้ยแต่พอไปดู gameplay จริงๆอ่ะ คือผมรู้สึกว่าปู่แก skill ดีกว่าตีปกติค่อนข้างเยอะนะ ผมว่า skill ค่อนข้างเก่งเลยแหละถ้ามันเล่นสาย skill เนี่ยถ้ามันเป็นตัว skill นี่เก่งเลยผมว่า แล้วมันไม่ได้มี buff เป็นของตัวเองด้วยนะก็ไม่เหมาะสำหรับเอาไปยืนนะรู้สึกเลยเหมือนเอาไว้เล่นมากกว่านะ แต่ใครจะเอาตัวตีปกติไปเล่น นะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีตัวตีกิวเผ่ามนุษย์สายตีใกล้ตัวนี้ตอบโจทย์นะ แต่ว่าไม่ระยะยาวนะผมคิดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างอ่อนนะโดยรวมผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้ามันมี buff อ่ะก็น่าจะให้อภัยสักครึ่งหนึ่งอาจจะพอเล่นได้อยู่แต่ว่าอันนี้ไม่มี buff ไม่มี vortex นะเป็นตัวตีกิวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ skill ก็ค่อนข้างจะไปข้างหน้าหมดเลยนะแต่ skill ดีนะ skill ผมมองว่าดีมากนะดีกว่าไอตัวที่ใช้ skill อีกในรอบนี้ตัวที่ใช้ skill ไม่ดีนะแต่ว่าตัวตีปกติ skill ดีนะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ใครเข้าใจช่วยบอกผมทีนะ ผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผม <laughs> ไม่รู้พูดยังไงวะมัน ถ้าใครเอามาเท่ก็ก็เท่ดีนะผมชอบนะตอนเวอร์ชันมีแขนอะแบบถอดเสื้อแอคโชว์เงี้ย ulti ถอดเสื้อแอคโอ้โห แล้วก็ ฟันเป็นไฟนะโอ้โหแอคมากครับปู่นะก็เท่ดีนะ art ผมว่า art เท่นะสำหรับ art อันนี้นะเท่ดีนะ ใครจะเอาไปสะสมก็คิดกันหน่อยนะเพราะว่าไอ้3ตัวละครนี้มันสามารถออกตั๋วปกติได้นะผมสามารถหลุดได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะถ้าใครจะเปิดก็2 step พอนะอยากได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทางที่ดีก็ไม่ต้องเปิดมันดีกว่านะมันไม่ได้เก่งด้วยเนาะแต่เอามาสะสมเท่ๆได้อยู่นะสำหรับ ปู่ยามะของเรานะก็โอเคนะผมว่าถ้า tier นี่ผมให้ประมาณ B นะ B หรือ A นี่แหละ B ผมว่า B โอเคแหละ ตีปกติถือว่าถึงมันจะให้มาทั้งหมดอ่ะ90 เปอร์นะถ้าตีครบ40ใช่ไหมแต่ว่าถ้าลิงก์มันอ่ะคือถ้ามันตัดลิงก์ออกได้อ่ะ เปลี่ยนเป็นตีปกติแรงขึ้น 40% เฉยๆเงี้ย โหดผมบอกเลยว่าตัวนี้โหด แต่ตอนนี้คือมันบวก 40% เฉพาะตอนที่มันเลือดเต็มเท่านั้นเองเนาะ ซึ่งโล่10อ่ะถ้าไปลง กิล Nightmare แป๊บๆคือหายผมบอกเลย ถ้ามันโดนไอ้พวกมอนฟรีอ่ะแป๊บๆคือหายนะยิ่งเผ่ามนุษย์นี่ไอตัวนั้นอ่ะไอตัวที่มันพุ่งๆไอลุงพุ่งๆอันนั้นอ่ะ3ฮิตรู้สึกนะโดนทีนี่คือแบบโลหาย <laughs> มันไม่ได้มาตัว2ตัวมาเยอะ ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะใครเอาไปลง Nightmare ก็อาจจะลำบากหน่อยนะผมว่ามันมีตัวที่ดีกว่านั้นเนาะอย่างซุยฟงอะไรเงี้ยได้เนาะใครมีก็ ข้ามเลยนะยามะโอเคเนาะใครไม่มีก็ ต้องไอตัวเนี้ยแทนไปก่อนนะแต่ว่ามีตัวตีที่ดีกว่านี้เนาะ ก็ยืดยาวสักหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะ ผมเป็นตัวที่มีประเด็นกับผมไง อ่ะตัวถัดไปอันนี้ก็ ป้าอุโนะฮานะเรตสึเนาะไอ้นี่ค่อนข้างที่จะมักง่ายไปหน่อยนะคือ art แดงกับ art สีม่วงอ่ะ คล้ายๆกันเลยนะอันนี้แอบมักง่ายนะผม ดูจากสภาพแล้วอ่ะ เป็นป้าเรตสึเวอร์ชัน Brave เวอร์ชันนะแบบอาจจะเหมือนมีตู้ Brave ใหม่มาอย่างนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตู้ Brave Selection เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเวอร์ชัน Brave นะ ไม่รู้ต่างกันยังไงอ่ะใคร skill ก็มันก็มีแค่เนี้ยมันก็ ไอวิถีม้าเนี้ยโซ่ใช่ไหม ชับปุลังคังแค่เนี้ยมีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ยมัน ก็ธรรมดาเนาะเรามาพูดถึง ป้าแกดีกว่านะด้าน skill เนาะเป็นตัวตีปกติ ระยะไกลนะ killer เป็นผู้สังหารเป็นควินซี่เนาะ ส่วน ลิงก์เป็นตีปกติแรงขึ้น 30% อ่ะ อันนี้โอเคถือว่าเป็นลิงก์ได้ไอตัวบนก็ลิงก์ได้นะแต่ว่า จะได้ใช้กับสีได้ใช้กับตัวอะไรอะสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า แคนดิดได้อยู่เนาะแคนดิดว่ายน้ำใช้ได้เนาะลิงก์ได้ ไอตัวนี้ลิงก์ดีนะส่วนตัวบนก็เฉยๆ skill ติดตัวเป็น9พริบตาบวก1การอ่อนแรง 100% แล้วก็ guard break นะทะลุแค่การ์ดนะไม่ทะลุ barrier นะไม่ทะลุ barrier ตีใกล้เนาะ barrier แดงเนาะ มันจะมีแบบ Sharpshooter กับ Marauder อยู่นะที่อันนั้นทะลุสองการ์ดเนาะ2โล่เนาะเป็นทั้งการ์ดทั้ง barrier เนาะ2อัน ส่วน RB ก็จะมีตีกว้างขึ้น 20% ตีปกติแรงขึ้น 50% Super Armor แล้วก็มี heal ในตัว แล้วก็ทั้งทีม ยมทูตใช่ไหมตีปกติแรงขึ้น 20% แล้วก็ Effect Killer 30% บวกในกิลอีก 50% เนาะเปลี่ยนเป็น 50% แล้วก็ Damage Range 10% แล้วก็บวก 30% ในกิลนะรวมกันเป็น 80 เนาะตีกิล แล้วก็เมื่อเลือดเหลือครึ่งหนึ่งลด damage ลงอีก 50% แล้วก็ ฮิตการโจมตีปกติบวก 1 แล้วก็บวก 2 ในกิลเนาะสลับตัวนี้ผมว่าดีกว่าไอ้ด้านบนหน่อยนึงนะ ตีกิลเหมือนกันแต่ว่าคนละความหมายนะอันนี้เป็นตีกิลแบบ heal เนาะสำหรับใครที่ขาด พวก ขาดเลือดอะเอาง่ายๆคือเลือดไม่พอสู้เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่น่ามีเนาะ เป็นควินซี่เนาะ ถามว่า ป้าแกใช้ตีกิวได้ไหมดีกว่าไอตัวบนนะเพราะไอตัวบนมันต้องเข้ามาชิดตัวเนาะแต่ว่าอันนี้มันอยู่ระยะไกลนะสามารถตีกิวควินซี่ไกลได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้เนาะป้าอุโนฮานะเนาะ ถือว่าค่อนข้างดีนะผมว่าโดยรวมค่อนข้างดีนะ มีฮิวมีอะไรด้วยเนาะก็ถือว่าโอเคนะผมว่าอาจจะให้ดีกว่าไอตัวบนนิดนึงนะให้สักวัน tier A เนาะ skill โดยรวมก็อย่างที่ผมว่านะมันเป็นแบบวิถีมงวิถีมานะคล้ายๆตัวแดงเลยเหมือนเดิมเลยแต่ไอตัวแดงเป็น skill เนาะแต่นี่ตัวม่วงเป็นสีตีปกติเนาะคือป้าล่างเนี่ยคือจะมาครบทุกสีแล้วนะ เอาให้มันครบเลยไหมอ่ะเปลี่ยนท่า pose อย่างเงี้ยเดี๋ยวสีเขียวก็หมุนอีกทางนึงไอ สี ส้มก็หมุนอีกทางนึงใช่ไหมเทคนิคก็หมุนอีกสีเขียวนะเทคนิคเนาะหมุนอีกทางนึงไม้สีส้มก็หมุนอีกทางนึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า สีแดงกับสีม่วงมาแล้วนะ ก็ถ้าโดยรวมผมว่า splash art ไม่ค่อยโอเคนะก็เฉยๆก็คือป้าเนาะป้าภาคแรกเนาะ ส่วน skill ก็เฉยๆเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ไม่เหมาะกับการสะสมอย่างแรงนะไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนาะส่วนปู่ยามะนี่คือมันเพิ่งมีป้าร่างเหมือนนี้เพราะว่าปกติมันจะเป็นร่างใหม่เป็นถอดเสื้อเนาะ อันนี้ไม่ถอดนะแต่ว่ามันมาถอดตอน ulti เฉยๆส่วนตัวนี้ก็ วิธีมาเหมือนเดิมทำให้ตายเนาะ ก็ถือว่าโอเคด้าน skill แต่ไม่โอเคใน splash art นะสำหรับมุมมองของผมนะใครคิดเห็นยังไงยังไงคอมเมนต์ได้เลยเนาะ skill ใช้ได้นะ ตัวถัดไปนะผม เหมือนเราไม่ได้พูดตัวเก่งแล้วเราก็ <laughs> นั่นแหละมัน ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะเราไม่ค่อยแบบดีใจกับมันเท่าไหร่นะมัน แต่ว่ามันจะมาเก่งตลอดก็ไม่ได้เนาะเพราะถ้ามาเก่งตลอดเกมมันก็จะขาดความสนุกไปเนาะส่วนอันนี้ก็ มาแบบ ให้หายคิดถึงเนาะแบบไอ้พวกตัวแบบเนี้ยตัวขั้นเวลาเนาะตัวแบบ เอาไว้เป็นบอสในหอถัดไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปีนี้มันมาค่อนข้างน้อยเนาะหลังลุงเนาะมาน้อยอยู่นะผมว่าหลังลุงมาน้อยอยู่แล้วก็เป็นตู้แรกที่มา3ตัวเนาะ เพราะว่า ช่วงก่อนเป็นอะไรนะอิจิโกะใช่ไหมอิจิโกะกิมจอใช่ไหมถ้าล่าสุด มันจะมา2-2ตลอดเลยอ่ะแต่รอบนี้มา3นะก็ถือว่า ก็โอเคแต่ผมคิดว่าต้นเดือนนี้น่าจะ2เหมือนเดิมนะ เหมือนเขาลดตัวลงกลัวแบบ ถ้ามา3ตลอดเดี๋ยวไม่มีไอเดียอย่างเงี้ย สลับอุคิโทเกะโจชิโร่นะเป็นสาย skill ระยะไกลเนาะ มีความแรง skill อยู่ที่ 884 หน่วย แล้วก็เป็นผู้สังหารฮอนโล ส่วนลิงก็ drop ตัง 30 เปอร์นะ ส่วนอาบิ กระพริบตาบวก1ทั้งทีมรีเลือด 20% เมื่อผ่านด่าน แล้วก็ skill กว้างขึ้น 20% อาบิมี skill แรงขึ้น 60% hit skill บวก 2 โอกาสการติดสถานะ 2 วิเนาะ damage ศัตรูที่ติด แผลฉกรรจ์แรงขึ้น 60% มี guard break แล้วก็ตีตัวมุดดิน ลด cooldown skill ลงอีก 12% แล้วก็ multi barrier เนาะเสก barrier ได้เพิ่มอีกจาก 3 เป็น 5 นะ แล้วก็ drop ตังอีก 70%โอ้ drop คริสตัล and jewel อีก 50%แล้วก็ buff ทีมนะผมทั้งทีมสีแดงนะครับผม skill แรงขึ้น 20%อ๋อตัวนี้ไม่ได้แย่มาก ถ้าดูจากอาบินะ แต่ว่า skill นี่มึงไม่น่าใช่ตัว skill นะ ผมว่าเป็นตัวตีซะดีกว่านะตัวนี้ตีค่อนข้างดีนะ เป็นตีไกลเนาะ ส่วนใหญ่ตัวตีไกลทำมาค่อนข้างดีเนาะ แต่ skill ห่วยนะนี่ skill แอบห่วยเลย skill 1มันผลักเนาะ เหมือนจะผลักนะสิ แล้วก็ skill 2 skill 2คือ skill ทีเด็ดของพี่แกเลยนะพี่อุคิระเกะเนาะ เป็นปาดไปข้างหน้านะ ผมว่าไอ้ skill เนี้ยกว้างกว่า skill 3อีกเพราะว่า skill 3มันไปแค่ข้างหน้าเหมือน ไอเคนเซเลยไอเคนเซที่ผมด่ารอบนั้นอ่ะ เหมือนกันเลยนะ ไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่ตัวนี้อาจจะได้ใช้เยอะหน่อย เพราะว่ามัน drop ตังค์ตั้ง100 เปอร์เลยนะ เนี่ยดูดิ30บวก70 100พอดี ใส่ลิงก์ drop ตังค์ให้มันประมาณ 200% เลยมั้งเนี่ยเกินนะผมว่าใครที่แบบสายแบบ เก็บตังค์เนี้ยไอตัวนี้เหมาะเลยนะ มี drop GL คิตตันด้วยเป็นตัวใหม่เนาะดีกว่าใครที่ใช้คิซุเกะไอเฟนซี่โอ้โหผมยังใช้เลยนะคิซุเกะเฟนซี่ ตัวเก่าแต่ยังเก่าอยู่เนาะลิงก์มันค่อนข้างดีเนาะ ส่วนตอนนี้ก็ไอตัวนี้ก็น่าจะมาแทนได้แล้ว มันมีตัวแทนหลายตัวแหละ แต่ผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ drop ตังเยอะดีเนาะ ไอตัว drop ตังตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเนาะแต่หรือว่าผมไม่ใช้เองไม่รู้ แต่ผมยังใช้นะไอคิสึเกะสีฟ้าเนาะที่เป็นไอตัวเฟนซี่นะ แต่ตัวนี้ก็ ผมว่าดีขึ้นอ่ะตัวในฐานะตัว drop ตังก็คือดีนะแต่ว่าถ้าเป็นโดยรวมของสาย skill คือไม่ค่อยดีนะ แอบแย่เลยนะ skill 3เนี่ยควรเต็มจอนะผมว่าไม่ควรแบบไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะไม่เร้าใจเลย <laughs> ผมว่าเต็มจออ่ะมันจะได้ปาดทั้งหลังทั้งหน้าได้ด้วยมันจะได้เคลียร์เร็วๆเนาะอันนี้แทนที่มันจะได้เคลียร์เร็วๆกับไปข้างหน้าแทนเนาะอาจจะเหมาะสำหรับ auto อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ โดยมุมมองผมนะ แต่ผมว่าผมชอบทั้งจอมากกว่าเนาะ ใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้เนาะสำหรับอุคิระเกะยูชิโร่นะ ผมลืมให้เทียป้าเลยเนาะหรือว่าให้แล้ววะจำไม่ได้แต่ให้ใหม่ก็ได้ ปู่ยามะผมให้ B เนาะ ป้าอุโนะฮานะผมให้ A บวก จูชิโร่ให้ B ลบนะประมาณนี้เนาะ tier ของผมเองนะ แต่ผมไม่ได้ทำแบบผัง tier มาแล้วเป็น tier ที่ผมพูดเองนะตั้งแต่ D ถึง 3S เนาะ ตัวไหนก็ให้ 3S ไปเลยนะส่วนใหญ่ผมก็ให้แจกง่ายแล้วเนาะดูตาม skill เก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะ แต่นี่คือที่ดูแล้วไม่เก่งเลยอ่ะ เอาหลังตู้ก็ประมาณนี้เนาะ ตัวที่น่าสนใจคือ น้องยาจิรุเนาะไอตัวนี้นี่ได้ใช้ ผมเห็นเขาเอาไป rush damage กับตัวสีม่วงเนาะใครที่ตีกิวเนาะมันบวก damage อะไรอย่างเงี้ยเนาะได้ใช้นะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะดอนดอนนี่หรือเปล่าถ้าจำผิด มันตีกิวนะถ้าจำผิดตัวนี้เนาะ แล้วก็ชินจิสีฟ้าอันนี้ก็ลด buff แล้วก็เพิ่ม damage เนาะทั้งทีมนะ อุนคิวาร่าอันนี้ ตีกิวหัวหน้าหน่วยสีแดงนะสายตีไกล แล้วก็มี buff เป็นลด debuff เนาะลดเกราะลด damage เนาะ ตัวอื่น ข้ามๆนะผมไอฮันทาโร่ก็ drop ตังเนาะไอบารากันก็เก่าแล้วนะ คิสุเกะนี่ตัว arena เนาะ ประมาณนี้เนาะ ผมใครดูหลังตู้ตอนนี้ก็คือคิดหนักอยู่เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยดีกันหมดเนาะแถมมันยังเป็นตัวที่ออกได้ด้วยบางตัวออกได้จากหลังตู้หลังไอ้พวกตัวลุงอะไรเงี้ยออกได้เนาะ ส่วน rate ก็6เปอร์นะมี step 3การันตี5ดาว1ตัวโอเคนะสำหรับตู้นี้ถือว่าดักได้ค่อนข้างดีนะ ผมว่าใครจะเปิดก็อยากได้5ดาวสักตัวก็3 step ก็ถือว่าโอเคนะ โดยรวมเนาะ แล้วก็3ตัวนี้ก็จะไปเป็น โบนัสของ rate อายอนนะที่ผมพูดคลิปแล้วนี่ผมพูดผิดนะขออภัยนะก็คืออายอนเป็น rate เก่าแล้วเนาะ สงสัยเหมือนจะไม่มีอะไรคิด rate ใหม่แล้วมั้งผมว่า rate น่าจะมีประมาณนี้แหละถ้าเขาคิด rate ใหม่มา ก็ดีนะแต่อายอนนี่ rate เก่าแล้วผมเพิ่งเห็นไอ เห็น แบบเวอร์ชัน Awaken เนาะเพิ่งเห็นนะครับผมเนาะขออภัยข้อมูลผิดมาณที่นี้ด้วยนะส่วน แล้วก็เป็นโบนัสให้กับดันพอยต์นะของอันใหม่นะที่กำลังจะมาในวันที่19นี้เนาะก็3ตัวละครนี้เป็นโบนัสนะ เหมือนโบนัสก็ ผมเหมือนจำไม่ผิดมันจะมีไอ ตัวอะไรวะ เหมือนจะมีเคนฟ้า9ปีด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวก็ต้องไปรอดูในเกมอีกทีเนาะผมก็ลืมๆแล้วผมเห็นในรูปหลุดมาอยู่นะ ไม่ได้เอามาแปะไว้นะผมเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันจริงมาเดี๋ยวมันก็จะมีบอกอยู่ครับผมในตรงนี้เนาะ ถ้าใครสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนโบนัสนะตรงนี้นะผมกดตรงรูปคนขึ้นมาเลยเนาะเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่าตัวไหนเป็นโบนัสบ้างนะ สลับตู้รอบแล้วผมก็ไม่ได้เปิดนะก็ไม่มีเวลาจริงๆนะ เพราะเก็บเพชรไม่ทันอะไรด้วยหลายอย่างเนาะผมก็ต้องขอโทษทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะ ส่วนข่าวอื่นๆก็จะมีตู้แยกของ OS นะที่ผมให้ไปเปิดนะอันนี้ควรเปิดนะ ใครที่ยังไม่มีก็ไปเปิดซะ ถ้าได้มันก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันต้องได้ใช้ในหอชั้น150นะของหอใหม่เนาะ ส่วนตู้อื่นๆก็จะมีตู้ Burn the Witch นะ Burn the Witch ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ มีทุกตัว Burn the Witch ตั้งแต่ บูโน่แดงยันไอ้นีนี่เขียวนีนี่ส้มไอ้โนเอลส้มเนาะเนี่ยมีหมดเลยนะใครที่ยังไม่มีสักตัวก็เปิดให้ได้เถอะผม3 4 5ตัวหน้านี่เปิดให้ได้เลยนะผมควรได้อย่างน้อยคือ5ตัวด้านหน้านี้เนาะ เมซี่นี่เก่งมากยังเก่งอยู่นะเมซี่โนเอลม่วงนี่คือยังเก่งอยู่นะครับส่วนบูโน่นี่ก็ยังใช้ในดันกิวอยู่บางท่านเนาะแต่อาจจะเล่นยากหน่อยนึงตอนนี้ แล้วก็ บาโก้ได้ใช้อยู่เนาะบาโก้มันเป็น ตัว drop น่าจะดีที่สุดแล้วในเกมเนาะตอนนี้นะ ส่วนไอ้นีนี่ฮาโลวีนตัวนี้ก็ มันเอาไปประยุกต์เล่นหลายอย่างเนาะผมเอาไปประยุกต์เล่นในหอยากสุดอยู่นะเอาไปใส่เป็นทะลุหลบเนาะทะลุหลบฮอลโลนะ ใน หอด่านเท่าไหร่25หรือเปล่าจะไม่ผิดนะที่มันต้องใช้ดอนคันออนจินะผมว่ามันดอนคันออนจิมันเล่นยากไปก็ใช้ตัวนี้แทนนะแล้วก็ใส่ลิงก์20แล้วก็เอาตีทะลุหลบฮอลโลมาเนาะประมาณนี้นะส่วนตัวอื่นๆก็บูโน่แดงได้ใช้อยู่นะบางที่เนาะส่วนตัวอื่นๆนี่ก็เก็บสะสมไว้นะมันเป็นตัว limited เนาะนานๆมาทีก็เปิดให้ได้กันเนาะผมว่ากลางเดือนนี้อย่าไปเปิดเลยผมว่าเปลืองเพชรนะ <laughs> แล้วก็มีอีกตู้หนึ่งนะพันปี rerun เนาะตัว ตู้นี้เนาะ สองตัวนี้เก่งอยู่นะเก่งเลยแหละไอชังดูนี่ก็เก่ง ไอโทชิโร่นี่ก็ตีกิวเก่งเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนตู้อื่นก็ไม่น่ามีละตู้เขียวอันนี้ก็ถ้าใครไม่มีตัวอะไรก็เปิดได้เนาะแต่ไม่แนะนำเปิดผมแนะนำเปิด3ตู้นี้เนาะ ตู้ Burn the Witch เนาะตู้ OS แล้วก็ตู้ พันปี rerun ชังดูโทชิโร่เนาะ ประมาณนี้เนาะก็สำหรับข่าวนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ขออภัยสำหรับความล่าช้าของคลิปแล้วก็ ทำตามสัญญาไม่ได้เรื่องการเปิดกาชาเนาะก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะผมถ้ามีโอกาสจะพยายามเปิดกาชาให้ได้นะผม ขอโทษทุกท่านมาณที่นี้จริงๆนะต้น แล้วก็ รอติดตามคลิปถัดไปด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมนานๆอาจจะมาทีนะแต่จะพยายามมาให้ได้ตลอดนะผมขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและ support กันมาถึงทุกวันนี้ กด ไลค์แชร์ Subscribe ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้เป็นอย่างดีแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะผมไว้เจอกันสำหรับคลิปตัวถัดไปผมสวัสดีครับ